สวัสดีค่ะ นี่คือรายการมาคุยกันที่ทันข่าวกับปาล์มศิริดาเพชรเวรกุลค่ะ คุณผู้ชมที่ไม่ได้รับชมผ่านทางอมรินทร์ เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นะคะ รับชมผ่านทาง Facebook Live ทันข่าว Today ได้นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด See First จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารจากเราค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่คือช่วง Wealth Fitness สร้างความมั่งคั่งให้เติบโตด้วยการลงทุนกับ Phillip Capital นะคะ ช่วงนี้ Megatrend ในเรื่องของพลังงานทางเลือกอยู่ในความสนใจของนักลงทุนทั่วโลกค่ะ วันนี้ติดตามโอกาสในการลงทุนกับกองทุนใหม่ล่าสุดของบลจ. Phillip นะคะ ชื่อว่ากองทุน P China Green หรือ Phillip China Green Energy and Environment ค่ะ กองนี้นะคะเน้นลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ จะมีความน่าสนใจมีกลยุทธ์ในการลงทุนอย่างไร เหมาะกับใครแล้วทำไมต้องเป็นประเทศจีน ร่วมพูดคุยหาคำตอบเหล่านี้ได้หมดเลยนะคะ กับคุณเตียชัยชองค่ะ กรรมการผู้จัดการจากบลจ. Phillip นะคะ สวัสดีค่ะคุณเตียชัยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อย่างที่เกริ่นนำนะคะ China เด่นขึ้นมาเลยนะคะ เอ๊ะ เห็นศักยภาพหรือว่าการเติบโตของทั้งเศรษฐกิจของทั้งธุรกิจในจีนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับมันน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่า สอง เหตุผลนะครับ อันแรกเลยนะครับกำลังซื้อของผู้บริโภคของประเทศจีนนะครับ ผมคิดว่าอันนี้ทุกคนก็เห็นด้วยนะ เอ๊ะว่าเศรษฐกิจจีนในอนาคตยังไงก็จะเริ่มเติบโตนะครับ แต่เหตุผลที่ สอง ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็เป็นความมหาอำนาจของรัฐบาลจีนใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็เห็นในในในอดีตนะครับ เวลาเขาสั่งว่าเอ๊ะยังไงเราก็ต้องสร้างรถไฟเขาก็สร้างจริงเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในเวลาที่มีความไม่แน่นอนสูงในตลาดทุนนะครับ เราก็ต้องเจาะกับสิ่งที่เราค่อนข้างมั่นใจ ซึ่งเป็นความมหาอำนาจของรัฐบาลจีนนี่ครับ
แล้วนโยบายในเรื่องของพลังงานทางเลือก หรือว่าเทคโนโลยีรักษาสิ่งแวดล้อมของจีนเป็นยังไงบ้าง เพราะเมื่อกี้บอกว่าโอ้โหตามสั่งเลยนะคะเรื่องเรื่องนี้ล่ะเขาเขาจริงจังแข็งขันแค่ไหนคะ
ใช่ครับ อ๋อ น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่านะครับหนึ่งคือเราต้องทราบในเวลาที่ใช่ธุรกิจและเศรษฐกิจของของประเทศจีนเจริญเติบโตอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็มีปัญหาใหญ่เลยนะครับที่เกี่ยวกับมลภาวะนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นปัญหาที่เกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ที่ประเทศจีนโดยเฉลี่ยเลยนะครับ มีมลภาวะประมาณ หกถึงเจ็ด เท่าเลยนะครับ ถ้าเราเทียบกับประเทศอื่นๆ อย่างเช่นอเมริกาหรือว่าที่ภูมิภาคยุโรปนะครับ ซึ่งนโยบายของรัฐบาลจีนก็ชัดเจนมากเลยนะครับ ในประชุมใหญ่ที่เพิ่งผ่านมาของ Two Session นะครับเขาระบุว่าเอ๊ะอันนี้เป็นสิ่งที่ยังไงเขาต้องเข้ามาแก้ปัญหานี้ให้ได้นะครับ ซึ่งจริงๆ เวลาถ้าเราเจาะเข้าไปลึกอีกนะครับ มีสองธีมนะครับที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ
ค่ะ
อันแรกเลยนะครับคือพลังงานทางเลือกนะครับ เพราะพลังงานทางเลือกก็เป็นซอสของที่เราสามารถลดมลภาวะได้อย่างอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็อันที่สองคือยานยนต์ไฟฟ้านะครับ คือแล้วก็วิธีที่จีนเข้ามาทำนะครับเขาทำทั้ง ecosystem นะทั้งระบบนิเวศตั้งแต่ต้นน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเหมืองของลิเธียมอะไรนะครับ จนถึงปลายน้ำเลยนโยบายรัฐบาลที่เข้ามาส่งเสริม ให้ผู้บริโภคสู่เข้าไปซื้อยานยนต์ไฟฟ้านี้ครับ
ค่ะเขาตั้งเป้าไว้ด้วยใช่ไหมยกตัวอย่างหน่อยว่าเขาตั้งเป้ายังไงบ้างแล้วที่ผ่านมาจริงๆเขาทำได้จริงแล้วนะคะซึ่งจะเป็นประโยชน์กับสองธุรกิจหรือว่าสอง
ใช่
sector นี้ด้วย
นโยบายของรัฐบาลจีนนะครับ คือเขาชี้เป้าที่ชัดเจนมากเลยครับภายในปี สอง พันสามสิบ นะครับ อย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของไฟฟ้านะครับต้องมาจากพลังงานทางเลือกอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราเจาะเข้าไปอีกนะครับ มันแปลว่าคือจากสองซอสของพลังงานทางเลือกนะครับที่น่าสนใจมากนะครับ คืออันแรกเลยนะครับเป็นโซล่านะครับ อันที่สองคือ wind turbine นะครับหรือว่ากังหันลมนะครับ จากสองซอสนี้อย่างเดียวนะครับถ้าถ้าตามเป้าของรัฐบาลจีนนะครับ คือจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันห้าร้อย กิกะวัตต์เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กิกะวัตต์อันนี้นะเท่ากับประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านครัวเรือนเลยนะครับ ถ้าเราเทียบกับประเทศไทยณปัจจุบันเลยนะครับคือด้วยทั้งประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
มีประมาณ สิบแปด ล้านครัวเรือนนะครับ หมายถึงว่ามันเพิ่มขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า เท่าของประเทศไทยเลยนะครับ อันนี้สำหรับพลังงานทางเลือกใหม่นะครับ ยังไม่นับของในปัจจุบันนะครับที่สูงมากนะครับ สูงกว่าประเทศยุโรปที่ภูมิภาคยุโรปสูงกว่าอเมริกาด้วยซ้ำนะครับของปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเราเห็นว่าเอ๊ะอันนี้ก็แรงผลักดันของรัฐบาลจีนครับ
โอ้ ใช่ค่ะ คือถ้าธุรกิจไปอย่างเดียวเนี่ยบางทีก็ไปได้ระดับหนึ่งเท่านั้น แต่เมื่อนโยบายหรือว่าแรงผลักดันจากรัฐบาลจีนเขาทำหรือว่าเขาเอาด้วยเนี่ยมันไปได้สุดทางจริงๆ เมื่อสักครู่บอกว่ามีอีกหนึ่งธุรกิจที่มาแรงมาก นั่นก็คือยานยนต์ไฟฟ้าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ยานยนต์ไฟฟ้านะครับหรือว่า อี วี นะครับคือจริงๆ
ค่ะ
ของประเทศจีนต้องเรียนนะครับถ้าเทียบกับเอ๊ะเราอาจจะนึกถึงอาจจะ ยู เอส ก็ได้เพราะ Tesla ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆนะครับความก้าวหน้าของจีนนะครับคือเขามีทั้งระบบนิเวศเลยนะครับผมยกตัวอย่างนะครับคือจริงๆ ข้อจำกัดนะครับของของ อี วี นะครับของยานยนต์ไฟฟ้านะครับคือมี สอง อย่างนะครับหนึ่งคือเทคโนโลยีของแบตเตอรี่นะครับซึ่งประเทศจีนก็ผูกขาดตลาดไปเลยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับของลิเธียมไอออนเซลล์นะครับมาจากประเทศจีนนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และถ้าเราดูจากต้นน้ำนะครับ คือแร่ของลิเธียมนะครับ ประเทศจีนก็ผูกขาดตลาดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และโคบอลต์ตอนนี้ครับที่ยิ่งมีนัยสำคัญนะครับในการสร้างแบตเตอรี่ อี วี ของรถนะครับ คือ ประเทศจีนก็ผูกขาดมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อันที่ สอง คือระบบนิเวศนะครับ ถ้าเราดูนะจริงๆ charging station นะครับของอย่างเช่นที่อเมริกาเราจะคิดเอ้ยเทสลาที่นู่นมีเทสลาเยอะแล้วนะครับมี
ค่ะ
จริงๆ ประเทศอเมริกาเป็นอันดับ สอง ทั่วโลกนะครับในจำนวนของ charging station นะครับ มีประมาณก็เยอะเหมือนกันนะครับ มีประมาณ สามถึงสี่หมื่น charging station แต่ในเวลาที่เราเปรียบเทียบกับประเทศจีนนะครับ มีมากกว่า ห้าแสน charging station มากกว่า สิบ เท่าเลยนะครับ คือด้วยกับกับพลังกำลังซื้ออันนี้นะครับ คือและนโยบายของรัฐบาลที่สนับสนุนตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะครับทำให้เขาสามารถเซตมาตรฐานได้เลยครับเทคโนโลยี standard อย่างเช่นถ้า plug in นะครับ ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นเทคโนโลยีอะไรเมืองจีนเป็นคนที่กำหนดเลยนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นนะครับว่ามาตรฐานโลกของยานยนต์ไฟฟ้านะ ประเทศจีนเป็นคนที่กำหนดแล้วนะครับตอนนี้
โหวันนี้เห็นภาพชัดเลยนะคะถึงศักยภาพในการเติบโตของจีนและแสนยานุภาพนะคะในเรื่องของการดำเนินนโยบายให้เห็นชัดเป็นรูปธรรม และนี่ก็เป็นที่มานะคะที่วันนี้ชวนมาคุยกันนะคะในเรื่องของกองทุนใหม่ล่าสุดของบลจฟิลิปนะคะเรียกว่า P China Green นะคะเจาะไปที่ China เลยแล้วก็เป็น Green ด้วย ขอใช้คำว่า Green Tech คือ Green Technology พูดถึงจุดเด่นของกองนี้หน่อยนะคะจังหวะเวลานี้พอดีเลย
ครับ คือจุดเด่นคือเราจะลงทุนใน ในทุกๆ นวัตกรรมทุกๆ เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลของจีนเลยนะครับ ซึ่งเราจะเจาะเข้าไปในไม่ว่าหุ้นเหล่านี้อยู่ที่ตลาดเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นฮ่องกงหรือว่า เอ ดี อาร์ ที่อเมริกานะครับ เราก็จะลงทุนเลยนะครับ อย่างเช่น บริษัทแบตเตอรี่ของ ซี เอ ที แอล นะครับ คือเป็นบริษัทที่
ค่ะ
เหมือนเมื่อกี้ที่เราเราเห็นนะครับ คือประเทศจีนกำลังผูกขาดตลาดของของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเลยนะครับ แล้วก็ต้องเรียนด้วยนะครับว่า Market Share ของประเทศจีนนะครับของรถ อี วี สูงที่สุดในโลกนะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับของไซส์ตลาดของทั่วโลกเลยนะครับ ถ้าดูจากมุมภูมิภาคนะครับ แค่เป็นยุโรปเองนะครับ ที่สูงกว่านิดเดียว สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับในปีนี้นะครับ คือเขาคาดว่า growth rate ของ อี วี ที่ประเทศจีนนะจะเติบโต ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับปีเพราะว่านโยบายของรัฐบาลนี้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าบริษัท Tesla นะครับจะเข้ามาขายแล้วก็อยากจะได้ subsidy ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องใช้แบตเตอรี่ของประเทศจีนนะครับหนึ่งคือเขาผูกขาดตลาดด้วยชัดเจนแล้วครับสองคือนโยบายของรัฐบาลก็ส่งเสริมอยู่นะครับ
ใช่
แล้วก็คือเราก็ดูว่าเอ๊ะบริษัทอะไรบ้างที่รับผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้นะครับเป็นเป็นจุดเด่นของกองนี้นะครับครับและด้วยกับที่เรามีpartner นะครับเป็นบริษัท ซี ไอ ซี ซี และ KraneShares นะครับจริงๆบริษัท
อืม
ซี ไอ ซี ซี นะครับผมต้องขออธิบายนิดนึงเป็น investment bank นะครับที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
แล้วก็เป็น investment bank แรกเลยที่ประเทศจีนนะครับมันฟอร์มด้วยกับ partnership ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับกับทั้ง China Construction Bank Morgan Stanley กับ Sovereign Wealth Fund ของสิงคโปร์ จี ไอ ซี นะครับ
ค่ะ
คือสร้างโครงสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็เราจะได้ข้อมูลในเชิงลึกเลยนะครับของบริษัทเหล่านี้เพราะผมคิดว่า key success factor ของกองนี้นะครับคือเราต้องเข้าใจอย่างเชิงลึกไม่ว่าจะเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับหรือว่าของผลประกอบการนะครับของของบริษัทเหล่านี้นะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้ครับคือเป็นโอกาสของนักลงทุนจะได้เข้าไปในตลาดที่น่าสนใจมากเลยครับเพราะนอกจากว่าพลังซื้อของผู้บริโภคนะครับที่ด้วยส่งเสริมด้วยกับนโยบายของรัฐบาลจีนนะครับที่ที่เจริญเติบโตอีกนะครับผมคิดว่าอีก
ค่ะ บริษัท
point หนึ่งที่น่าสำที่สำคัญมากนะครับคือเมืองจีนยังเป็นโรงงานของทั่วโลกเลยนะครับ
อา
การที่ผูกขาดตลาดอย่างเช่นโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์นะครับคือมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของโซลาร์เซลล์นะครับก็มาจากประเทศจีนนะครับถ้าเราดูจากกังหันลม wind turbine นะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ผลิตที่ประเทศจีน หมายถึงว่าเอ๊ะถ้าคุณโจไบเดนพูดว่าเอ๊ะตอนนี้เราจะส่งเสริมเราอะไรนะทำไมถึงเราเลือกที่ลงทุนในประเทศจีนอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้ลงทุนในในประเทศอื่นนะครับเพราะว่าสุดท้ายคนที่รับผลประโยชน์อย่างชัดเจน คือประเทศจีน บริษัทที่อยู่ที่ประเทศจีน เพราะถ้าจะให้ผมสรุปนะคือณตอนนี้นะครับคือโลกต้องการประเทศจีนมากกว่าประเทศจีนต้องการทั่วโลกนะครับเพราะว่ายังไงสมมติว่าเอ๊ะคุณอยากจะผลิตรถ
ค่ะ
อี วี หรือว่าโซลาร์เซลล์นะครับยังไงก็ต้องซื้อจากประเทศจีน
อา
นะครับอันนี้คืออันแรกแล้วก็เหตุผลที่
ค่ะ ค่ะ
สอง คือนโยบายของรัฐบาล นโยบายของคุณโจไบเดนใช่ Green Deal ก็ประกาศเข้ามาแต่ มันนโยบายมันยังไม่นิ่งนะครับ เพราะว่าเหมือนเจเน็ตเยเลนก็ออกมาพูดว่า เอ๊ะ ตอนนี้ก่อนที่เขาจะมี infrastructure green infrastructure plan ออกมานะครับเขาต้องเพิ่มฐานภาษีก่อนนะครับ ต้องขึ้นภาษีเลยนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความไม่แน่นอน เพราะว่าต้องต้องเข้าใจว่ารัฐบาลของอเมริกาเนาะหรือว่าที่ยุโรปก็เหมือนกันนะครับ เป็นเป็นระบบประชาธิปไตยที่มันต่างกันมากเลยครับกับกับประเทศจีน
ใช่
ที่เขาสามารถกำหนดได้เลยใน five year plan ten year plan ว่าเขาจะทำอะไรนะ ทุกๆ ห้า ปีทุกๆสิบเขาสามารถมองยาวเลยนะครับ ผมคิดว่าอันนี้ครับเป็นเป็นสิ่งที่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 สำคัญ เพราะว่า เวลาเราแค่มองใน สอง ปี แล้วก็มีความไม่แน่นอนนะครับว่าเอ๊ะสุดท้ายมันจะผ่านสภาเปล่านะมันก็สร้างความไม่แน่นอน แล้วก็ valuation บางทีมันอาจจะแพงไป แต่ว่าถ้าเราดู valuation นะครับของประเทศจีนหนึ่งคือมันยังไม่ได้แพง สอง คือมันมีความค่อนข้างชัดเจนนะครับ อย่างเช่นนโยบาย รัฐบาลของจีน ถ้าเขาฟันธงว่าเอ๊ะยังไงเขาก็ต้องเพิ่มพลังงานทางเลือกอย่างน้อย พันห้าร้อย กิกะวัตต์นะยังไงเขาก็จะทำให้ได้
คือตั้งเป้าเรามีเป้า
ถูกต้องครับ
นะคะ ถามแทนใจนักลงทุนนะคะ อันนี้คือเป็นความน่าสนใจทั้งหมดที่เราฟังมานะคะคุณผู้ชม แต่ว่าบางท่านอาจจะมีข้อสงสัยหรือข้อกังวลว่า เอ๊ะ เอ๊ะ นโยบายหรือว่าเห็นตลาดหุ้นจีนตอนนี้เคลื่อนไหวบางตลาดเนี่ยดูผันผวนเหลือเกินนะคะ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองนะคะ ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเป็นยังไง เพราะว่าเราจะไปลงทุนในกองแม่ในจีนนะคะ ไขความข้องใจตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผมคิดว่าตอนนี้จริงๆ เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่นักลงทุนสามารถลงทุนได้ เพราะว่าหนึ่งคือเอ๊ะในเวลาที่มันมีการ correction ของราคาใช่ไหมครับตอนนี้ก็เป็นโอกาสให้นักลงทุนลงทุนได้ ในเวลาที่เราเห็นความชัดเจนแล้วจากนโยบายของของประเทศจีนนะครับจากประชุมใหญ่ของ
ค่ะ
two session ที่เพิ่งผ่านมานะครับมันชัดเจนแล้วว่าเอ๊ะรัฐบาลจีนยังไงก็ต้องส่งเสริมธุรกิจเหล่านั้นนะครับซึ่งสำหรับนักลงทุนก็เอ๊ะอันนี้เป็นโอกาสดีที่จะเข้าไปนะครับได้ราคาที่ดีกว่าด้วย ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับผมคิดว่าอันนี้ในระยะยาวก็เหมือนกันนะครับจริงๆเราก็เห็นว่า valuation นะครับของของของอัตราเงินของของของประเทศจีนนะครับมันก็เราก็จะ bullish ในระยะยาวเหมือนกันนะซึ่งในฐานะนักลงทุนที่จะลงทุนในระยะยาวที่กำลังหาความแน่นอนอยู่นะครับจากนโยบายจากผลประกอบการของบริษัทที่อยู่ในในธีมนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นจังหวะที่ดีที่เข้าไปในเวลาที่มีความผันผวนนิดนึงในตลาดครับ
ทิ้งท้ายให้กับนักลงทุนหน่อยนะคะสำหรับ P China Green แล้วเราเสนอขายให้กับประชาชนทั่วไปหลังสงกรานต์ด้วยค่ะ
ใช่ครับ เราจะเริ่มขายวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ครับ คือมันก็เป็นกองที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจสำหรับนักลงทุน เพราะว่าเราเจาะเข้าไปในสิ่งที่เราค่อนข้างมั่นใจ ซึ่งก็เป็นนโยบายของประเทศจีน แล้วก็เราก็เห็นแล้วนะครับว่าเอ๊ะจากนโยบายของของรัฐบาลจีนนะครับว่าเขาจะส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นถึงระบบนิเวศของ ยานยนต์ไฟฟ้า หรือว่าพลังงานทางเลือกนะครับที่ประเทศจีนก็เป็นผู้นำตลาดที่ชัดเจน ไม่ว่าจากสำหรับตลาด domestic ของผู้บริโภคของจีน หรือว่าของทั่วโลกเลยนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าประเทศจีนนะครับยังเป็นโรงงานของโลกเลยนะครับ ยิ่งในธีมนี้นะครับ เพราะว่านโยบายจีนของรัฐบาลจีนมันเซตมันกำหนดไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ว่าอันนี้เป็นธุรกิจ ที่เขาจะส่งเสริมในระยะยาวเลยครับ
ค่ะแล้วเป็นโอกาสในการลงทุนในจังหวะเวลานี้ที่บอกว่าตลาด correction ลงมานะคะแล้วก็จริงๆแล้วเป็นโอกาสที่น่าสนใจของนักลงทุนด้วย
ใช่ครับ ผมคิดว่าโอกาสตอนนี้เป็นเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะในเวลาที่ราคามันอาจจะชะลอนิดนึงนะครับ แต่ว่าจริงๆ พื้นฐานของการลงทุนมันยังมีความมั่นคงที่สูงนะครับ ถ้าเราดูจากนโยบายของของรัฐบาลจีนที่เพิ่งประกาศมานะครับ และแผนของอนาคตของรัฐบาลจีนด้วยครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นโอกาสของนักลงทุนนะคะที่มองหาผลตอบแทนการลงทุนที่สามารถตอบโจทย์ได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว
ครับใช่ครับเพราะยังไงก็ตามนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีความผันผวนในปัจจุบันนะครับคือประเทศจีนก็เป็นประเทศที่ชัดเจนมากเลยนะครับเป็นเป็นผู้นำตลาดไม่ว่าจาก market share นะครับไม่ว่าเป็นพลังงานทางเลือกหรือว่าเป็นยานยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ สอง growth rate ที่สูงมากเลยด้วยกับนโยบายของรัฐบาลนะครับสามคือเป็นการผูกขาดตลาดนะครับจากต้นน้ำเลยซึ่งถ้าสมมติว่าประเทศอื่นๆทั่วโลกนะครับก็จะสนับสนุนในธีมนี้นะครับยังไงก็เขาก็หลุดไม่ได้กับการที่เขาก็ต้องการอุปกรณ์นะครับแล้วก็วัตถุดิบจากประเทศจีน
ค่ะอย่างที่คุณติยชัยเล่าให้ฟังนะคะวันนี้เราเสนอขายกับประชาชนทั่วไปนะคะหรือ ไอ พี โอ สิบหกถึงยี่สิบหก เมษายนนี้นะคะหลังสงกรานต์นะคะติดต่อที่ Phillip Fund Supermart ได้เลยนะคะโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ได้เลยนะคะหรือคุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะแล้วก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าเข้าไปติดต่อสอบถามถึงความสนใจและความน่าสนใจของกองทุนนี้นะคะนั่นคือ Phillip China Green นะคะหรือว่า Phillip China Green Energy and Environment วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณมากนะคะคุณติยชัยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ายังคงมีความน่าสนใจหลากหลายเรื่องราวลงทุนรออยู่ค่ะ